สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเอง Boss Gamer นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมมาเล่น เอ้ย ผมไม่ได้มาเล่นเนี่ย เอ้ย ผมจะมาเล่น ถูกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ช้างสองแล้วนะครับ ที่ห่างหายไปนานก็มีลงแรงบ้างนะครับผม ก็นิดหน่อยนะฮะ ก็นิดหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวนาอิบนะครับในการลงแรงนะฮะ ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมก็ ตัวนี้ค่อนข้างลงแรงง่ายนะฮะ ปึ๊บเข้ามาก็ได้เลยนะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่าที่เป็นงานไหมแต่ว่าผมใช้นาอิบนะครับในการเดินแรงนะครับ ก็มีสลับกับโคออบ้างนะครับผม โอเค นาอิบนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็มารีวิวนาอิบนะครับผมก็กับคนนกที่หายไปของเขานะครับผม เดี๋ยวเครื่องประดับนี่นะฮะผมก็ได้มาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะฮะ <laughs> ครบเซตเลยนะครับ สีฟ้าแวววาวสดใส รู้สึกตอนนี้เพื่อนจะปั่นช้าจังเลยนะ โอเค อย่างน้อยก็ รู้อยู่ว่าบอลปั่นช้า แต่เราก็ต้องทำนะฮะ เพื่อจะเราจะรีวิว แพ้นี่ก็อย่าด่าเพื่อนผมนะเพื่อน <laughs> ผมรีวิว <laughs> รีวิว <laughs> วันนี้เรามารีวิวนาอิบนะครับผม โอเค อืม ผ่านไม่กด อ่า โอเคครับ เขาเล่น โปสเปกเตอร์นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ดูนาอิบสุดสวยของเรา ผมไม่สามารถปรับภาพสูงได้นะครับ ในการทำคลิปนะครับ เครื่องมันจะร้อนมาก แล้วก็ มันจะกระตุกนิดนึง หลักๆก็คือเครื่องร้อนนะฮะ ร้อนมากเลย แต่ก่อนไม่ค่อยเป็นนะครับ อัพ อัปเดตแล้วแบบกราฟิกสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เครื่องรับไม่ไหวเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปั่นแบบชิวๆไปนะฮะ ไม่รู้เพื่อนมาสายเล่นหรือเปล่านะ โอ้ มีหมาน้อยมาหาเราด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่หมาเรานะ มันต้องมาติดพันแมวของผมแน่ๆเลย <laughs> มันไม่ใช่หมาผมมันมาได้ไงอะ ไม่นะ รู้สึกจะเป็นแม่งูนะครับ เจอซัมมอนสีขาวด้านล่างด้วย ตรงนั้นนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อย่ากระตุก ว้าวว้าวว้าว เดินปนเพี้ยนพล่านเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ตัวอะไร น่าจะเป็นโปรสเปกเตอร์นะครับ โอเค ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน แม่มดสาวนะฮะ ยากนะครับ แม่มดสาวก็เก็บ stack กว่าจะได้ เอ่อ ตั้งใจถอดรหัสไปเพื่อน การส่งสัญญาณใน rank คือค่อนข้าง ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ อ่า เอาไป ก็คิดว่าตัวไหนได้ใช้บ่อยๆก็เอาไปนะครับส่งข้อความนะฮะ เพื่อนจะได้แบบรู้ นี่นะฮะของผมที่เอาไปนะครับฉันมียื้อเวลานะครับหลักๆของผมเลยที่ผมใช้บ่อยนะฮะว่าผมต้องเป็นตัวช่วยตัวแรกอยู่ละ ถ้าไม่มีโคอยู่ในทีมนะ โอเคครับก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเราต้องปั่นต่อไปนะฮะ เราจะมารีวิวขนนกของเรานะ <laughs> งูมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าฉันมียื้อเวลานะครับบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับเพื่อนตายเพื่อนจะได้ไม่กังวลนะครับคุณมีประกันชีวิตแน่นอนนะครับยี่สิบวิ โอเค ว้าว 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 อย่าไปได้บ่เพื่อน <laughs> โอเค โอเค เพื่อนปั่นไปนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็ว ไปเร็ว ตื่นสิวะ ตื่นสิ ตื่น เจ้าตื่นได้แล้วนะ เจ้าตัวอียิปต์น่าจะเป็น skin ทองเลยนะครับผม นางไม่ไปไหนนะฮะ เราก็ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยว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 เดินไปด้วยความเร็วแสง เดี๋ยวต้องปั่นเดี๋ยวช่วยน้องลูกกอกก่อนนะครับผม โอเค น้องลูกกอกเธอน่ารักเบาๆมากเลยนะ <laughs> ดูหัวของเธอนั่นสิ โอเคครับ อย่างน้อยเราก็มีเกาะกันบังกระดูกอยู่นะฮะ เราสามารถมาหลบหลังกระดูกน้อยได้อ้าวปั่นพลาดบ่อยจังเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบหลังน้องกระดูกนะฮะ เราไม่อยากจะเสี่ยง กลัวมันมาซัมมอนลูกน้อยกับเราอย่างเลยอะ แม่งูนี่มันร้ายต้องรีบปั่นแล้วเพื่อน เอ้ยนักช่างกลทำไมไม่ปั่นไม่ใช้กระดูกวะแปลว่าน่าจะโดนไล่อยู่หรือเปล่า <laughs> โอเคตอนนี้เรายังไม่ได้รีวิวขนนกเลยนะฮะ รีวิวรีวิวโอเค โอเคครับเครื่องเสร็จไปแล้ว เอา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  มันอยู่แถวนี้อะเพื่อน เอาจะเดินอ้อมทำไมล่ะ เพื่อนมันเดินอ้อมแล้วปิงก็เด้งบ่อย กู กู แม่งู เอ้ย น่าจะไปหาแม็กนะครับแม็ก น่าจะปั่นอยู่มุมนู่นน่ะ ตรงนี้เพื่อนก็น่าจะปั่นไว้นะครับผม ต้องรีบละ ต้องรีบไปเสร็จโดยทันท่วงที โอเค จะเสร็จแล้วครับ เหลือครึ่งหนึ่ง อ๋อ ฟาดผู้เล่นด้วย ยังไล่แม่มดสาวต่อนะครับ แต่นี้น่าจะรอดสามนะครับผม โอเค ผมรอไปเปิดประตู อ้าว ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันอ่ะ ไม่ทัน ฉันมียื้อเวลา โอเคครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนนะฮะ เอ้ย ปิงอย่าเด้งบ่อยดิวะ อัดคลิปแล้วปิงเด้งทีๆนะฮะ ผมเองเพื่อน ผมมียื้อเวลาอยู่ เพื่อนอย่าพึ่งนะ โอเคครับ เดินไปละ นางเดินไปแล้ว นางเดินไปแล้ว มาตี มาตีดิ ไปไหนก็ไม่รู้ แม็ก แม็ก แม็กจ๋า แม็กจะยืนเฉย แม็กยืนเฉย ไม่นะ รีวิวขนนก ชวิง สีฟ้า สดใส สวยงาม แม็กน่าจะหลุดนะครับผม นางไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เพื่อนจะตายไปอีกหนึ่งศพ ตามฉันมา ประตูเปิดแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ประตูได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมาซัมมอนผม ทำไงดีเนี่ย โอเคครับ ประตูเปิดแล้วนะ ก็ยังใช้ไม่คุ้มเลยอะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ สีฟ้าสดใส เชียว โอเค รู้สึกแม็กจะกลับมาแล้วนะฮะ น่าจะหลุดนะครับผม โอเค ผมออกไปเลยแล้วกัน โอเคครับ นี่นะฮะ ก็ผมเอาไว้เตะแรงเลยนะครับ สำคัญมากตัวนี้ นี่ไงครับ ช้างสอง โอเค ก็ผมไม่เคยขึ้นจากกวางเลยนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง คือขึ้นแค่กวางห้าก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ มีซีซั่นที่แล้วนะครับที่รีไป แต่ว่าผมพยายามเล่นเลยนะ ได้แค่ กวางสามนะครับ คือมาซีซั่นนี้พอดีปิดเทอมนะครับ ก็เลยได้จริงจังบ้างนะฮะ อยากขึ้นกิฟฟินแล้ว โอเคครับ ก็ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ